สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้พบกับเจ๊แดงในเสื้อ โอ้ย บาดตาบาดใจวะ บาดตาแต่ไม่บาดใจเนาะ บาดตาขอยอยู่เจ๊แดง แต่ว่าบ่บาดใจนะ บ่บาดใจแล้วเฒ่าแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะ มานำเสนอหวยล็อกมีที่มา ล็อกมีที่มา แม่เพิ่นให้มาค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเอามาให้นี่ ถูกทุกงวดตรงๆ ค่ะ ล็อกนี่มีจักตัว หนึ่ง สอง 10 15 ตัวค่ะท่านผู้ชม 15 ก็บ่หลายดอก ตรงๆ แหม แต่ว่ามันน่ะ บางเทื่อเข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะ ทั้งบนทั้งล่างเลย ตรงๆ 15 ตัวเนาะค่ะ ไว้เป็นเบิ่งเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ ว่าเจ้าใดมาตัวใด เจ้าใดมาแฮง เจ้าใดมานั่น กันกับล็อกของแท้นี่ก็ยังมีแต่ละ 13 ตัวเนาะค่ะ บางครั้งก็มี 14 ตัว บางทีเพิ่นก็เข้าตัวกลับพร้อมเนาะค่ะ อันนี้ตรงๆ เพิ่นว่าตรงๆ เลยเนาะค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊แดง สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ บ่ได้โฆษณาหลายมื้อนั้น ครีมยอดสั่งทะลุทลายค่ะท่านผู้ชม 1,300 บาทสำหรับคนใหม่ 1,200 บาทสำหรับคนเก่า แจ้งมาข้อมูลคนเก่าเฮายังยังอยู่ค่ะเนาะ ข้อมูลคนเก่าทุกคนเลย มันจะขึ้นในนั่นน่ะ คนเก่าแจ้งมาได้เลย 1,300 บาท คนใหม่เก็บเงินปลายทางค่ะท่านผู้ชม ขายคู่กับครีม โอ้ย บ่แม่น ยาวิตามินซี กินแล้วหน้าตาผ่องใส กินแล้วผิวพรรณดี กินแล้วมีภูมิคุ้มกัน 1,000 มิลลิกรัม มันเป็น 1,000 มิลลิกรัม กินมื้อละ 1 เม็ดเท่านั้นนะคะ อย่ากินหลายกว่านั้นเด้อ กินวันละ 1 เม็ดค่ะท่านผู้ชมเนาะ กินวันละ 1 เม็ด มี 60 เม็ด บ่กินได้ 2 เดือนพุ้นบ่ 60 เม็ดหรือ 30 เม็ดในนี่ล่ะนะ อุ๊ย ราคามันคือแพงแท้ ตั้ง 595 บาท ข้างกล่อง 595 บาทของเด็กไอคอนเนาะ แต่มาขายคู่กัน จัดโปรคู่กัน 1,500 บาทค่ะ 1,500 บาทนะคะ คู่กันเลย ผู้ใดสิกินเสริมภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายเนาะค่ะ แล้วก็ไปป้องกันโรคภัย ป้องกันหวัด ป้องกันไข้ ป้องกันไอ ป้องกันเชื้อโควิดได้ผลนะคะ โรคภัยมันสิมีภูมิต้านทานค่ะ กินวิตามินซีจะมีภูมิต้านทานที่แข็งแรง ผิวพรรณเฮาก็แข็งแรง แล้วก็ทำให้สวยใส ผิวพรรณ ขาวพร้อมค่ะท่านผู้ชมเนาะ สนใจทักเข้ามาได้ บ่ต้องกินตัวอื่นน่ะ กินตัวนี้เหมือนกินเครื่องสำอางเลยค่ะเนาะ กินตัวนี้แล้วก็ทาครีมเจ๊แดง รับรองว่าเด้งว่าสวยก็แล้วกันล่ะ จัดคู่ไปในราคา 1,500 บาท เอาชุด บอกกับแอดมินว่าเอาชุด 1,500 ว่า เอาชุด 1,500 แจ้งด้วยว่าจะเอาสบู่สีส้มหรือสีขาว เท่านั้นล่ะ เอาชุด 1,500 สบู่สีส้มว่าซั่น เอาชุด 1,500 สบู่สีขาวว่าซั่นเนาะ นะ ก็จัดชุดมาเลย ถ้ากับแคลเซียมกับยาสายตาก็ 2,000 บาทค่ะ ทั้งครีมทั้งแคลเซียมเนาะ 2,000 บาท จัดชุดใหญ่ 2,000 บาท เอาสิเอาชุดนี้ก็ได้ นี่เนาะ ชุดนี้ได้เลย กับวิตามินซี เอา บ่ได้โฆษณาโดนแล้ว ขอโฆษณานี่ค่ะท่านผู้ชม บางคลิปบ่ได้โฆษณา ก็มาดูหวยล็อกไม่มีที่มา ก็ยังเหลือล็อกของแท้บ่ทันได้ลง เซียนต่างๆ ก็ลงไปแล้ว เหลืออาจารย์เล็ก เหลืออาจารย์มหาโชติเนาะ ยังบ่ลง ทันลงที่ดูแม่นๆ น่ะนะ ยังเหลืออยู่ อาจารย์มหาโชติ แล้วก็อาจารย์เล็ก แล้วก็หวยล็อกของแท้เนาะค่ะเนาะ หวยล็อกของแท้ อาจารย์มหาโชติลงไปฮะ ท่านผู้ชม ลงไป จะลงของคุณเอกชัย อาจารย์ดาวเหนือ อาจารย์มหาโชติจะไม่ได้ลงเนาะ งวดก่อนก็ 05 เด้ อาจารย์มหาโชติเนาะ 05 ตัวรอง ออกตัวรอง น่าซื้ออยู่ค่ะ หวยบ่หลาย แม่สว่างก็ลงให้ไปแล้ว คุณหญิงยงก็ลงให้ไปแล้ว ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยก็ลงให้ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เอามาเบิ่งชุดล็อกไม่มีที่มาเนาะค่ะเนาะ ล็อกมีที่มา ล็อกบ่มีที่มาจังใดเนาะค่ะท่านผู้ชม ล็อกมีที่มาค่ะ เนาะ หลักศูนย์ หลักหนึ่ง หลักเก้าค่ะท่านผู้ชม เบิ่งเป็นหลักอยู่ ซื้อง่าย อ้าว คล้ายๆ คล้ายๆ หวยหลัก กทม. ท่านผู้ชม ฟังเจ๊แดงสิชี้แจงให้ฟัง ถ้ามีศูนย์ก็ศูนย์มาเลยค่ะ 03 04 06 07 ถ้ามีหนึ่งก็ 13 14 16 17 18 ถ้ามีเก้า 93 94 96 97 98 ถ้าท่านคิดว่ามีแปด ท่านก็ซื้อ 08 18 98 คิดว่ามีเจ็ดก็ 07 17 97 ถ้าท่านคิดว่ามีหกก็ 06 16 96 คิดว่ามีสี่ก็ 04 14 94 คิดว่ามีสามก็ 03 13 93 เออ เนาะ ง่ายง่ายง่ายค่ะท่านผู้ชม บ่ต้องประหยัดตังค์เลยค่ะ หวยงวดนี้สิมาศูนย์บ่ ท่านก็เลยเอาเลยนี่ งวดนี้สิมาหนึ่งบ่ เอาเลยตรงๆ ค่ะ เพิ่นบอกว่าตรงๆ บ่ต้องกลับ เคยออกแต่ตรงๆ เพิ่นว่า ถ้าคิดว่ามีเก้าก็เก้านี่ เอา เก้าเลือกซื้อได้ 94 93 96 97 98 บ่มาจักเทื่อ ขาออกก็ได้ สิเหลือสี่ตัว ถ้าคิดว่าสี่นี่บ่มา ขาออกไปได้ก็เหลือ 93 96 97 แค่นั้นน่ะเนาะ ถ้าคิดว่าสามบ่มา ก็เหลือน้อยลง ถ้าคิดว่าหกบ่มาก็เหลือน้อยลง คิดว่าเจ็ดบ่มาก็เหลือน้อยลงค่ะ เนาะ ตาค่อยตัดเอา นี่หลักหนึ่งคือกันนี่ 1 18 กำลังได้รับความนิยมโด่งดัง บ่มีขายมาจากไส แล้วก็ 17 มาไหม 16 ออกแล้วไม่มา ขาทิ้ง 14 4 บ่มา ขาทิ้ง 13 3 บ่มา บ่ได้ ขาทิ้ง ก็เหลือ 18 นะคะ เหลือ 18 กับ 17 ค่ะ เอาศูนย์มาบัดนี้ ศูนย์ถ้ามาแปดก็ 08 ถ้ามาเจ็ดก็ 07 ถ้ามาหกก็ 06 ถ้ามาสี่ก็ 04 ถ้ามาสามก็ 03 เอาเลขเขาเจ้าการันตีมาตัวใด เฮาก็ใส่ตัวนั้น ซื้อง่ายค่ะท่านผู้ชม ซื้อง่าย แคปหน้าจอไว้ค่ะ ฝากเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อและวิธีการคิด ได้ตัวนี้แล้วมาค่อยตัดออก มาค่อยตัดออก ออกตัวตัดซ้ำเนี่ย <laughs> เอ้ย เอา 06 หน้ามอง หกจะมาบ่งวดนี้ เขาเจ้าเด่นตัวใด ล่างเขาเจ้ามาแปดกับเก้าค่ะ มาแปดกับเก้า แปดก็มี 08 18 98 ล่างเขาเจ้ามาเก้าก็ 93 94 96 98 เอ้ย 97 เนาะ ข้างล่างว่ามาแปดกับสาม ก็ใส่ 03 13 93 ทีนี้ 03 ออกไปแล้ว 13 ก็ออกไปบ่ได้ ก็เหลือ 93 ตัวเดียวนะ ค่ะ ค่อยคิด ค่อยคิด สิตัดออกไปก็เสียดาย ก็เลขมาข้างล่างแปดกับเก้าเนาะ ใส่ 08 18 98 98 บ่มานำกัน เฮาก็เอาออก ซื้อสองตัวนี้ ถ้ามาเก้าก็มีเก้านี่เลยค่ะ เก้านี่สิตัดตัวใดออก ลองตัด 98 ออก นอกนั้นซื้อเบิด สิสวยงาม ตัวนี้ก็เบาๆ ตัวนี้ก็หนักๆ ตัวนี้ก็หนักๆ เนาะ ห้าบ่มีเนาะ ห้าบ่มี มีแต่หนึ่ง เลขเจ๊แดงมา 501 นะ 501 หนึ่งก็ ในนี่ก็บ่มี 15 เนาะ เลข 15 ก็มี มีแต่ 16 เจ้าคือว่า แต่ว่าถ้าหกนี่ต้องมา 06 นะ 06 คือตัวเด่นเลยค่ะงวดนี้ เอา ตัดสินใจเอา ตัดสินใจเอาค่ะท่านผู้ชม แล้วตามดวงตามโชคตามวาสนา เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ ก็มี 03 04 06 07 08 13 14 16 17 18 93 94 96 97 98 ค่ะ ค่ะ หวยล็อกมีที่มา ถูกมาทุกงวด ตรงๆ บ่เคยผิดจักเทื่อ เพิ่นว่านั่นนะ นะ แม่อุดรเพิ่นบอกมา เอาให้เจ๊แดงมา ล็อกไม่มีที่มาเด้อเจ๊แดง ว่าซั่น โอ๊ย ล็อกมีที่มา เพิ่นบอกว่าเอาล็อกมีที่มาค่ะ เพิ่นบ่ให้เอ่ยชื่อ ก็เป็นหวยล็อกมีที่มาก็แล้วกัน เพิ่นว่านะ เนาะ ก็ขอขอบคุณคุณแม่ทางอุดรนะคะ ที่ให้เฮามาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ มาเลือกว่าตัวใดมันสวย ตัวใดน่าจะมา หวยเฮามีสิทธิ์เข้าบ่ อยู่ในที่ตัวให้มานี่ มีสิทธิ์เข้าก็ เจ๊แดงก็ซื้อ 93 0 ก็ 06 ไว้นี่ ในนี่ 61 ก็ยังซื้ออยู่เด้อ ก็ 96 นี่ล่ะ ก็ซื้อคือกันค่ะ 96 เอา แคปหน้าจอไว้แล้วบ่ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ เจ๊แดงก็ซื้อ เลขเพิ่นเข้าทุกงวดค่ะ เพิ่นเลยเอามาบอกเนาะ อาจสิเข้าตัวใด 93 39 ค่ะ 93 39 นะคะ ขอท่านผู้ชมโชคดีด้วยๆ เด้อค่ะเด้อ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ